สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเราให้ไพเราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงจ้าใครสนใจสินค้ามูต่างๆทักหาแม่หมอจ้ะนะคะใครอยากดูดวงซื้อของแถมดูดวงนะคะก็ทักมาได้จ้าใครอยากดูฟรีก็ไปช่องสีดำใครอยากดูราคาย่อมเยาก็ทักมาจ้ะนะคะไม่ว่าจะชอบเสียตังค์หรือดูฟรีก็ไปให้ถูกช่องนะคะรับรองได้เจอแม่หมอแน่นอนนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านนะจ๊ะที่เป็นผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอทุกท่านเลยนะคะติดตามให้คอมเมนต์แน่แล้วก็ให้ข่าวเกี่ยวกับสแกมเมอร์บ้างนะจ๊ะขอบพระคุณทุกคนเลยนะจ๊ะที่อุปการะแม่หมอเสมอมาขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยจ้ะมื้อนี้เวลานี้เขาใช้ภัยเราเรื่องในหัวข้อคนที่เคยรักคุณเขาจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่วาสันนะจ๊ะเรามาดูพลังงานของเขาเลยเนาะว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาบอนะคะอย่างไรใดๆมาเบิ่งกันนะจ๊ะขอนึกถึงถ้าคุณนึกถึงหน้าเขาได้เลยนะ ไพ่ใบขึ้นมาไพ่ใบแรกขึ้นมาขึ้น Ten of Pentacles ธาตุดินจริงๆเขาเป็นคนรักคุณนะเขารักคุณนะแล้วก็รักครอบครัวด้วยนะรักคุณมากด้วยนะแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่แต่รู้ว่าเขารักคุณนะ ทุกอย่างคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะเขามีความรู้สึกคุณเท่านั้นที่เป็นคู่ครองคุณเท่านั้นที่เป็นคู่ชีวิตคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ก้าวไปสู่เป้าหมายกับเขาประมาณนั้นนะจ๊ะบื้อแบบธรรมดานะคะ ไพ่ The Lover ราศีมิถุนเขารักคุณนะเห็นไหมคุณก็รักเขานั่นแหละนะคะเขามองว่าคุณเป็นครอบครัวเขารักคุณมากคุณก็รักเขามากเช่นเดียวกันนะคะคุณสองคนเสน่หาตรึงตราตรึงใจนะคะแล้วก็ยังขนาดต่อให้มีปัญหาอีหยังนะคะก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละแต่เป็นอย่างไรต่อสตอรี่วะ ไพ่ขึ้น Two of Swords กันนิ่งเงียบใส่กันการไม่เข้าใจกันมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการนิ่งใส่กันมีการงอนกันก็ได้หมดจ้ะไพ่ขึ้นสถานะตอนนี้นะคะคุณสองคนรักกันนั่นแหละแต่งอนใส่กันมีทัศนคติที่บ่ลงรอยทัศนคติที่บ่เข้าใจกันหรือ move on ทางไผ่ทางมัน convert แล้วก็ได้นะจ๊ะมาต่อค่ะ Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณสองคนน่าจะไปไปกับ move on ทะเลาะกันกันดุนะเงียบใส่กันกันหลายรอบแล้วนะคะอันนี้ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะแล้วก็เป็นความรักที่ มามาหายหายบ่เข้าใจกันมีงอนมีโกรธมีทะเลาะเบาะแว้งไปกลับกันหลายรอบแล้วบ่แม่นแค่หนึ่งหรือสองรอบแต่มากกว่านั้นนะยิ่งงอนยิ่งทะเลาะยิ่งทำให้คุณสองคนนะคะไปใส่น้ำกันไป ออกจากกันบ่ได้ประมาณนั้นแหละในความรู้สึกของเขาเนาะ ขอดูต่อค่ะ Two of Pentacles จะกลับมาแน่นอน แต่รักครั้งนี้เป็นรักแบบทนทุกข์ทรมาน บางท่านก็เป็นบุคคลที่3โดยไม่ได้ตั้งตัว บางท่านก็อยู่ดีๆเป็นตัวจริงก็ไปเป็นบุคคลที่3เขาโดยไปตั้งตัวก็ได้ หรือเป็นตัวจริงกลายไปเป็นตัวสำรองก็ได้ หรือบางคนก็เป็นความรักที่บ่เข้าใจกัน เป็นความรักที่อยากเอาชนะ บางคนก็มีความรู้สึกว่าอยากเอาชนะคู่กรณีของคุณก็ได้หรือเขานั่นแหละอยากเอาชนะคุณนะคะ ได้หมด Three of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานเขาอีกเป็นยังไงแนวสันนะคะไพ่ใบนี้คือ The Hangman ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ต้องนิ่งอะค่ะ สิ่งที่เขาทำได้ต้องหาวิธีแก้ไข และกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เพราะความรักครั้งนี้ถามว่ารักคุณไหมรักนะ แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงบางทีก็บ่รู้นะคะ ถามผู้รู้นะคะ สีแนะแนวทางให้นะจ๊ะ ถึงสิสามารถนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใด เพราะบางทีเคยได้ยินคำว่าเส้นผม ผงเข้าตาสิแก้ไขปัญหาบ่ได้ต้องหาผู้รู้นะจ๊ะ มาต่อค่ะ เป็นยังไงอีกอยากรู้ ไพ่ใบนี้ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เขาจะกลับมา support คุณนะคะ เขารักคุณแหละ เขาจะดูแลคุณค่ะ เขาอยาก support คุณด้วยทางตรงหรือทางอ้อมได้หมดเนาะ บางคนก็ support ทางด้านให้ ซอยเหลือถึงบ่ให้เงินแต่ให้ความคิดให้ความรู้ชี้แนะแนวทางให้คุณก็ได้นะจ๊ะ ได้หมด Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ Queen of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่าเขาอยาก support คุณเพราะคุณดูสวยดูมีเสน่ห์ เป็นคนรักที่น่าทนุถนอมก็ได้นะ นี่แหละที่อยากกลับมานะย่านคุณหลุดมือก็ได้ได้หมดนะคะ ถึงจะกลับมา support อีกครั้งนะคะ รักก็รักแต่ทะเลาะกันก็ทะเลาะนะคะบ่เข้าใจกะ โอ้ยทนทุกข์ทรมานนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ <laughs> อยากรู้ พลังงานเป็นยังไงต่อ The Moon การจบแบบไม่ได้ตั้งตัว การจบแบบนิ่งไปเลยอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเฮ็ดให้สับสนนะคะ ความรักครั้งนี้ทำให้คุณถามตัวเองว่าทั้งคุณและเขาแหละเสี่ยวจังใดดี สิไปจังใดดีก็นิ่งใส่กันจังสี่ คือบ่มีการมีปฏิกิริยาอีหยังเลยนะคะ แล้วก็บางท่านก็ไปมูก็ได้นะ มูสายขาวนะคะ บางท่านก็ ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ขอให้ความรักครั้งนี้ กลับมารักกันดังเดิมและนะคะ เข้าใจกันประมาณนั้นนะจ๊ะบุ้ยนะคะ ความรักครั้งนี้ นะ เป็นยังไงต่อ <laughs> แล้วเขาจะทำยังไงต่ออยากรู้เหลือเกิน เขาจะได้ไปต่อหรือพ่อสำนีบ่ มาดูสิ ไพ่ขึ้น The Tower ไพ่ขึ้นจบนะณปัจจุบันนั้นแม่หมอต่อนะเพราะออกมา2ใบไพ่ขึ้น The Tower คือการจบแล้ว จบไปแล้ว จบแบบชนิดว่า บ่ได้มีคำเว้าบ่ได้มีคำลาจบกันแบบมองหน้ากันว่าติดกระไดนะจ๊ะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านความรัก นี่คือพลังงานของเขานะ อยู่ดีก็นิ่งใส่กันเลยก็ได้นะบางท่านเนาะเอาเป็นว่าตัวคุณเองนะ เป็นคนที่ นิ่งเป็นเย็นได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เลือกที่จะอยู่สันโดษใช้ชีวิตเหมือนคนอยู่สันโดษอะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีsixth sense เข้าใจชีวิตนะ คุณก็เข้าใจชีวิตดี มาเบิ่งต่อค่ะ ขอดูพลังงานคนตุนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนร่าเริง คุณเป็นคนที่มีความ energy ความเป็นเด็ก หรือเข้าใจชีวิตนะ คุณโฟกัสชีวิตตัวเอง คุณโฟกัสงานเงินของตัวเอง หรือใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็น คุณอยากไปเที่ยว คุณก็เที่ยว คุณอยากทำงาน คุณก็ทำ เพราะคุณทำงานเป็นของตัวคุณเอง ไม่ได้เป็นลูกน้องผู้ใดประมาณนั้น The Sun นะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งพลังงานของคุณก็เป็นไพ่ที่ดีนะ คุณนี่ดีทุกด้าน ยกเว้นด้านเดียวเรื่องความฮักนะคะ ความรักบางครั้งก็ขึ้นอยู่ที่โชคกี่เปอร์เซ็นต์10%ที่เหลือคือตัวคุณล้วนๆค่ะ ความฮักนะคะ คุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยจะให้โชคช่วยอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ตัวคุณด้วยนะ รู้จักพูด รู้จักเข้าใจ รู้จักอ่อนหวานและนุ่มนวลได้ค่ะพี่ เดี๋ยวน้องจัดให้นะคะ พี่อยากได้แบบไหนน้องจัดให้หมดเลยนะคะ พี่จ๋าพี่ก็บอกของไปนะคะ เอ้ยนะบ่ธรรมดานะคะ เบิ้งต่อค่ะเขาเบิ้งต่อไปนะจ๊ะ พลังงานของโอ้โหไพ่แม่หมอขนาดเลี้ยงสับเลี้ยงเลยนะ ยังออกมานะคะไพ่ The Judgment คุณเป็นคนเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องบาปกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเชื่อแบบนั้นอะละเว้นกรรมชั่วจะไม่ทำกรรมไม่ดีอะทำแต่สิ่งดีๆนะคะ ดีค่ะ เพราะยิ่งคุณเชื่อว่าคุณทำสิ่งดีๆ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน อันนี้แม่หมอก็เชื่อนะคะ เรื่องกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องกรรม อันนี้นะคุณเฮ็ดผิดคุณเฮ็ดอะไรที่ผิดกฎหมาย คุณก็เข้าคุกไม่อยู่แค่นั้นว่าไม่ยังหลาย แต่เข้าคุกอย่างเดียวบ่พอค่ะ คุณต้องไปใช้กรรมในนรกอีกนะคะ ฉะนั้นแล้วก่อนที่สิเฮ็ดอีหยังผิดกฎหมายหรือก่อนที่จะทำอะไรผิด ถามตัวเองให้100%ก่อนว่ายอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนำบ่นะคะ เอาแม่หมอเคล็ดลับตะขาบตอดกับการที่ทำกรรมดีกรรมชั่วนี่โอ้ยนะบ่ได้ค่ะ แม่หมอนี่ อันจดจำแบบชนิดว่าอยู่ในหัวสมองเลยนะคะ ว่าอะไรที่ผิดนะต้อง say bye นะ goodbye นะ ฉันไม่อยากไปลงนรกกับผู้ใดนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เตือนสติตัวเองไว้ก่อนที่จะทำอะไรไม่ดีนะคะทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนาะนะเป็นว่าไปใส่กันเอาเองนะคะ ฉะนั้นขอดูพลังงานของคุณต่อนะ King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนที่รักสันโดษก็ได้เนาะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ชีวิตดีไลฟ์สไตล์ตัวเองก็เลิศนะ มาดูต่อค่ะ ขอเบิ่งต่อจ้ะขอดูพลังงาน จริงๆ คุณก็เป็นคนที่มีความ friendly สูงนะ คุยกับผู้ใดก็ติดหมดนะคะ ฉะนั้นแล้วอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเข้ากับคนอื่นได้ทุกเพศทุกวัยบัดทีนี้แม่หมออยากรู้นะคะว่า เขาสิกลับมาบ่ พลังงานของเขาจะกลับมาไหมอยากรู้จัง ขอดูหน่อยแซะขอดูพลังงานเขาหน่อยจะกลับมาไหม ไพ่ใบแรกขึ้นมา Knight of Pentacles นะคะสวยหล่อเลือกได้หนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้พ่อหนุ่มโสดสาวโสด luxury ระดูดูแพงมีตังเฮ็ดหยังกับว่านาเกียรติประมาณนั้นใช้ของมีแบรนด์นะคะแล้วก็พ่อแม่มีตังนะพ่อแม่มีตังนะจ๊ะเลือกชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของฉันเลยประมาณนั้นนะคะมาต่อค่ะ ไพ่ขึ้นตอนนี้อยู่ในช่วงที่ผจญภัยอยู่ในช่วงที่ใช้ชีวิตหลั่นล้าอยู่ในช่วงที่อยากทำอะไรก็ทำ จัดสรรตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยค่ะ Seven of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแต่แม่หมอเชื่อว่าต่อให้คุณ มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวอยู่โสดคุณก็คิดถึงครอบครัวอยู่ดีค่ะถ้าคุณเคยเป็นครอบครัวกันเห็นปะ Six of Swords คุณก็ไปเที่ยวเพื่อให้ตัวเองสบายใจเกิดขึ้นก็เดี๋ยวก็กลับมาแก้ไขปัญหาชีวิตครอบครัวอยู่ดีนะคะคนเป็นคู่กันอ่ะคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันดอกจ้ะนะคะคนเฮายังมีบุญและกรรมนะคะแต่นะคะเขาก็ ขอไปใช้ชีวิตสบายๆไปให้อารมณ์ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมาเว้ากันใหม่นะจ๊ะมาต่อค่ะอยากรู้ ไพ่ขึ้น Ten of Wands ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหนื่อยค่ะแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะไม่เหนื่อยนี่สิแปลกนะเดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอคือแซงแบบนั้นบ่ได้แซงค่ะความรักอ่ะมันจะมีช่วงขาขึ้นขาลงความรักจะมีช่วงหวานกับตอนขม ขมก็ขมขมปิดปีนะคะตอนหวานก็หวานหยดย้อยจนหมดแลนน้ำนะคะตอนขมนี่ก็โอ๊ยนะบ่อยากพากนะคะฉะนั้นแล้วไปต่อค่ะ <laughs> พากหลาย <laughs> พากหลายก็อดบ่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าแม่หมออารมณ์ดีนะคะแม่หมอไม่มีเจตนาจะลบหลู่ไพ่นะคะแต่ให้เป็นธรรมชาติเนาะเราจะได้รู้ว่าชีวิตคนเราอะเฮ็ดอีหยังกะไอ้มีอารมณ์ขันแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับตัวเองอยู่เสมอเราจะได้มีความสุขนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งแบกทั้งสารพัดก็เดี๋ยวก็หายไปไม่มีอะไรหนักตลอดแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะโชคดีตลอดบนโลกใบนี้ไม่มีใครโชคดีตลอดแล้วก็ไม่มีใครทุกข์ตลอดไม่มีใครลำบากตลอดค่ะจะมีขาขึ้นและขาลงนะจ๊ะฉะนั้นตั้งตัวรับมีสติตั้งตัวรับรับรองทุกอย่างเอาอยู่หมดค่ะนะขอดูต่อค่ะดูเซ่เหนื่อยขนาดนี้แล้วเขาจะทำไงเขาจะไปต่อหรือพ่อซัมนี่ โอ้ my god Knight of Pentacles ยังไงก็ไปต่อค่ะเห็นไหมการไปช้าๆแต่ชัวร์นะ หายไปพักหนึ่งเงียบนิดนึงรอไปใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของเขาเลยแล้วเขาจะกลับมาเห็นไหมจะมาลงทุนต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่หนักแน่นกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิมไปอีก step หนึ่งที่สูงขึ้นถ้าคุณเคยคุยกันไว้ในเรื่อง step ของความสัมพันธ์ก็จะไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ระดับไกลไปไกลแค่ใดขึ้นอยู่ที่คุณสองคนนะว่าจะเคลียร์กันแบบไหนตอนนั้นที่ทะเลาะกัน step ใดบ้างประมาณนั้นละจ้ะมาเบิ่งต่อค่ะการไปต่อของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงจะดีไหมนะคะ ไปต่อนะเริ่มต้นใหม่ช้าแต่ชัวร์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปการผลิดอกออกผลของใบไม้ของต้นไม้ของกลีบเมฆเห็นปะ ค่อยเติบโตเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นวิดีใจด้วยค่ะนะคะมาต่อค่ะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วไปต่อได้ยังไงคะ ไพ่ขึ้น Four Wands คุณสองคนรักกันอะมีโอกาสได้เข้าลั่นระฆังวิวาห์นะ บางคนก็ไม่แต่งงานนะคะ แต่ก็จะจูงมือกันแบบไปทำบุญนะคะ หรือผูกแขนกันหรือบางคนก็เฮ็ดพิธีเล็กๆ แต่งไม่แต่งไม่ใช่ประเด็น คุณจะอาจจะมีบ้านร่วมกันใช้ชีวิต คือเว้าอย่างให้มีมั่นคงมากขึ้นนะคะ เนี่ยจะเข้าใจกันจะตกลงกันได้ครั้งนี้นะจ๊ะ โอ้ย ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อคลิปของผู้ใดเนาะน่าอิจฉาเด้ คือ happy ending แท้นะ อันนี้ของใครแม่หมอไม่รู้นะคะ เป็นของลูกดวงนะคะ ก็เลยทำไว้ออกมาเป็นตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะต่อค่ะ แล้วในเมื่อคุณสองคนรักกันเหนียวแน่นขนาดนี้นะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อมาดูต่อนะ จะเป็นอย่างไรต่อ The Empress คุณเป็นคนที่คู่ควรที่เขาไม่ปล่อยให้คุณลอยนวล <laughs> เพราะคุณมีดี คุณมีพร้อมทุกอย่าง มีบ้าน มีหลักทรัพย์ มีรถนะคะ มีทุกอย่างที่เขาไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว คือพูดง่ายๆ เขามีคุณมีนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาเกาะคุณนะคะ แต่คุณมีอยู่แล้ว เขาก็มีด้วย พอเรือล่มในหนองทองสิไปไส บ่มีผู้ใดอยากได้ของผู้ใด ประมาณนั้นนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้นะ คุณคู่ควรจะได้รักที่ดี คุณคู่ควรจะได้สิ่งดีๆ ประมาณนั้นนะคะ มาเบื้องต่อจ้ะ อยากรู้เหลือเกิน ไพ่ใบต่อไปคุณเป็นคนที่ ถ้าได้รักแล้วรักเลยเหมือนกันนะ เขาก็เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ถ้าได้ตัดสินใจเลือกแล้วก็เลือกเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิลงเอยกันแบบใดนะคะ จะไปต่ออย่างไรหรือจะได้แต่งงานกัน หรือได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งว่าสั้น อุ๊ย การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้สิเข้าใจกันมากขึ้น จะปรองดองกันมากขึ้น สิถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้น อยากได้หยังก็สิเว้ากัน ภาษาน้ำดอกไม้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สิเว้ากันแบบ เอ้ย ติตะนุตะมุตะมิตะนุงตะนิงกันมากขึ้น เว้ย บ่ธรรมดานะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะ ไพ่ออกมานี้ดีมาก เป็นของผู้ใดก็บ่รู้ละ ตรงของใครก็ไม่รู้จ้ะ แต่การกลับมาการเริ่มต้นใหม่จะมีความมั่นคง จะมีความเหนียวแน่นไม่หายไม่ทะเลาะกันบ่อย เหมือนเดิมจ้ะ เข้าใจและ เข้าใจกันมากขึ้นและว่าง่ายๆนะจ๊ะ แล้วเรามาดูการกลับ การไปต่อครั้งนี้จะทำให้คุณรุ่งเรืองกันไหม การไปต่อครั้งนี้จะเป็นคู่บุญคู่กรรมคู่อะไรใดๆว่าสั่นนะ มาเบิ่งต่ออยากรู้ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณดิวกับคน The Emperor ราศีเมษเป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติ คนต่างประเทศ คนมีบารมีได้หมด อบต.ทหารตำรวจข้าราชการได้หมดนะ หรือนักธุรกิจนะคะ ผู้บริหารจัดการทั้งหลายได้หมดนะคะ คุณเป็นคู่กันเห็นไหม The Emperor กับ The Empress มาคู่กันนะจ๊ะ การมาเจอกันของคู่แท้ แต่กว่าสิลงเอ่ยเป็นคู่แท้ก็ทะเลาะกันปังตุยนะ <laughs> กว่าสิเข้าใจกันก็โอ๊ยนะคะ น้ำตากะไปหลายรอบเนาะกะเสียแบบกว่าบ่เข้าใจกันก็เอาปรับจนเข้าใจพุ่นละคนเฮาเนาะบ่ปรับก็บ่ เป็นไปบ่ได้นะคะมาเบิ่งต่อค่ะแล้วจะจบอย่างไรหนอความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือก็มีบ้างแหละเหนื่อยเครียดไม่เข้าใจแต่ท้ายที่สุดนะคะสิเป็นยังไงเนี่ยบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรราบรื่นค่ะต้องปรับแล้วแก้ถึงจะดีเนาะมาอีกหนึ่งใบแล้วไงเนาะ ความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งเป็น Death Rebirth เนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับมาจะรักกันเหมือนเดิมจะเหนียวแน่นจะเข้าใจเป็น Death Rebirth คือการกลับมาแก้ไขการกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งการกลับมาปรองดองกันอีกครั้งการกลับมาครั้งนี้คือจะรักกันมากกว่าเดิมอะค่ะความรักคือไม่มีอะไรแน่นอนค่ะความรักเป็นอะไรที่สวยงามเนาะนะคะแม่หมออยากให้ทุกคนมีความรู้สึก energy ที่ ถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งถ้าคุณเข้าใจถ้าคุณบ่ผูกมัดคุณบ่บังคับกฎเกณฑ์คุณบ่อยากให้เขาเป็นในตามที่คุณต้องการ ให้เขาใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วกับประคับประคองชีวิตคู่ค่อยเป็นค่อยไปเขาประคับคุณคุณประคับเขาประคับประคองนะบ่ประคับ เดี๋ยวสิว่าบ่เข้าใจนะจ๊ะ กะทุกอย่างก็สิเป็นไปตาม step step by step ทุกอย่างดีเองเอาเป็นว่านะคะแม่หมออยากให้ทุกคน ถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งเนาะไม่ต้องไปผูกมัดคำว่าผูกมัดไม่ต้องบังคับว่าเขาต้องนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเรารู้ว่าบ่ดีก็บ่ต้องเอา เพราะถ้าคุณไปบังคับกับบ่มีประโยชน์ถ้าเขาบ่อยากเฮ็ดคือคุณกะไม่มีประโยชน์นะคะคนที่ทุกข์ก็คือคุณ ฉะนั้นให้กำลังใจทุกๆคนเลยจ้ะนะคะแม่หมออยากให้ทุกคนมีความสุขกับความรักเลือกเองก็ต้องปฏิบัติเองนะคะความรักไม่มีอะไรแน่นอนความรักไม่มีคำว่าจีรังยั่งยืนความรักไม่มีอะไรที่แท้ถูกความรักเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คนทุกข์มากที่สุด ก็ไม่มากที่สุดหรอกเงินอันดับหนึ่งแล้วก็ความรักบางคนก็ความรักมาเป็นอันดับหนึ่งที่ทุกข์ที่สุดบางคนก็เงินมาเป็นอันดับหนึ่งที่ทุกข์ที่สุดนะคะแต่สองอย่างนี้กันไม่พ้นนะเงินกับความรัก ทุกคนต้องมีค่ะแม่หมอเชื่อว่าทุกคนนะอาจจะโฟกัสไม่บางคนก็เงินก่อนบางคนก็โฟกัสความรักแต่แม่หมอโฟกัสเงินก่อนนะคะความรักเอาไว้ที่หลังถ้าบ่มีเงินกินข้าวก็ตุยค่ะความรักก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกันถึงเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างแต่เงินสามารถ support ให้ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายได้นะคะอันนี้คือความคิดของแม่หมอนะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าความคิดใครจะโฟกัสเงินก่อนโฟกัสความรักก่อนไม่มีใครผิดใครถูกจ้าใส่ได้หมดนะแล้วก็ให้ทุกคนรักตัวเองให้มากมากกว่ารักคนอื่นมากกว่ารักคู่กรณีมากกว่ารักคู่ครองของคุณเพราะว่าถ้าคุณไม่รักตัวเอง เขาก็รับรู้ไม่ได้ว่าคุณ เขาก็รับรู้ไม่ได้เนาะว่าเขาจะให้คุณเหมือนที่คุณรักเขาไหมคุณ treat เขาเช่นไรคุณก็ได้เช่นนั้นนะจ๊ะเอาเป็นนั้นว่านะคะอย่าอินไลเดอร์ แม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วนะจ๊ะอยากให้ทุกคนนะคะฟังแบบมีสติเพราะว่านี่ดวงโดยรวม ดวงโดยคนหมู่มากที่มานั่งเบิ่งตรงนี้นะ แม่หมอก็มีมาทำตามคลิปที่ทุกคนนะที่เขียนคอมเมนต์ไว้นะ ผู้ใดอยากให้แม่หมอทำคลิปหรือหัวข้อของผู้ใด เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะว่าอยากให้ทำหัวข้อนี้บ้าง วงเล็บไว้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่หมอไม่รู้นะบางทีคนเขียนเข้ามาหลายแม่หมอก็สิได้จดไว้ของไผแต่สิเฮ็ดตอนใดสิออกตอนใดกลับไปฟังเอานะจ๊ะแม่หมอก็จะเอามาทำคลิป ให้แต่ละวันตรงของใครบ้าง ไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่ของแต่ละท่านนะคะนั่งฟังเอานะคะ แต่ก็อยากจะทำให้ทุกคนเนาะเขียนใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ยิปซีทักหาแม่หมอค่ะ ใครอยากซื้อของแถมดูดวงทักหาแม่หมอค่ะ ใครอยากปรึกษาอะไรแม่หมอทักหาแม่หมอใต้คลิปวิดีโอค่ะ กดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติมนะคะ ใครอยากดูดวงฟรีไปช่องสีดำนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะ ขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกคนเลยที่เป็นผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอทุกท่านนะคะ ที่มาอยู่ร่วมกันนะคะ ที่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์บ้างนะคะ ให้ความช่วยเหลือแม่หมอทางด้านสแกมเมอร์บ้างนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่หมอเสมอมานะจ๊ะเอาเป็นอันว่านะคะเว้าหลายเลยยืดนะก่อนจบนะขอให้เทวดาคุ้มครองทุกคนเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไหลๆทุกคนเลยค่ะโชคดีเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า